สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวครับ DB 768Z นะครับ มันคือ GLOCK 34 Taran นะครับตัวนี้ มาเรามารีวิวขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนกันนะครับ จะได้กล่องพลาสติกแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ GLOCK 34 นะ จอห์นวิก จอห์นวิก งานจากค่าย Double Bell กระดิ่งคู่ เปิดมาปุ๊บนี่การ์ด1ใบนะครับ ลูกสูบ1ลูกนะ สิ่งที่จะได้แล้วก็เหรียญทอง1เหรียญ1ปืนและ1แมกกาซีนจากโรงงานนะครับ แบบนี้ นี่ควักออกมาจากกล่องใหม่ๆเลยนะครับ นี่แล้วก็แส้ทำความสะอาดลำกล้องนะครับ ได้กล่องสวยๆแบบนี้1ใบนะครับ กล่องก็คือไม่ต้องไปหาซื้อนะยี่ห้อนี้ให้มาเลย ราคาปืนครับเพื่อนๆครับ น่ารักมาก 3,900 บาท ราคา 3,900 บาทถูกไหมไม่แพงนะฮะไม่แพง 3,900 นะตัวปืน นี่นะฮะเป็นขุยนิดหน่อยนะฮะพวกเส้นใยไฟเบอร์พวกนี้นะครับเช็ดออก อันนี้จุก safety ให้มา1อันลำกล้องตัวปืนครับตัวปืนตัวนี้ลำกล้องจะอยู่ที่ฟื้ป๊าบ5นิ้วครับล่อไป5นิ้วนะฮะลำกล้องจะยาวกว่า GLOCK 17นะ GLOCK 17อยู่4นิ้ว อันนี้อยู่ที่5นิ้วนะครับลำกล้องในเขาอยู่ประมาณ5นิ้วนะเรือน hop ไม่ขึ้นตรงนี้นะท่อเป็นท่อสีทองนะครับศูนย์หลังนะศูนย์หลังจุดไข่ปลาศูนย์หน้าจุดไข่ปลาแบบนี้นะครับ มีโลโก้ Taran ด้านบนให้ด้วยนะ มีโลโก้ Combat Master ด้านข้างนะครับ โลโก้ Taran ข้างหน้านะครับ ด้านนี้โลโก้ Combat Master นะครับ มีเจาะสไลด์ด้านข้าง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ แล้วก็เหมือน GLOCK 34 ครับ เจาะ port ด้านบนให้ ปลายลำกล้องนะครับ ตัวนี้ปลายลำกล้องจะเห็นท่อนะเป็นท่อทองเหลืองที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้นะ ไม่มีเกลียวนะครับ ข้างหน้าไม่มีเกลียวลำกล้องนะ ไม่สามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับ เพราะมันเป็น 34 ลำกล้องมันยาวอยู่แล้วนะครับ ก็จะเห็นแกน guide rod อยู่ตรงนี้นะครับ ท่อเป็นท่อออกสีทองนะครับ แมกกาซีนเป็นแมกกาซีนใช้ร่วมกับ GLOCK 17 ได้นะครับบรรจุอยู่24 นัดนะครับ ตัวนี้ตูดเป็นตูดด้ามตูดอลูมิเนียมแบบนี้นะครับมีโลโก้ Taran นะโลโก้ Taran แล้วก็ตรงด้ามปืนนะครับ มีโลโก้ GLOCK ตัวนี้เป็นทำเหมือนกับปืนจริงเนาะมี checker ที่มันดูหยาบๆทรงนี้นะครับแต่ก็มีลาย checker กันลื่นให้ทั้งด้ามเลยนะ ไม่ต้องไป stripping นะฮะโรงงานทำให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ฮะมีร่องนิ้วให้ด้วยนะเหมือนลายจับของ Gen 3 ที่มี checker ร่องนิ้วให้นะ แล้วก็มีบ่อแม็กที่เป็นอลูมิเนียมเท่ๆแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ โลโก้ Taran นะฮะชุดด้านไกนะครับ มีนี่นะฮะเหมือนกับปืนจริงนะฮะเหนี่ยวไกไม่เต็มเหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะยิงไม่ได้นะ ต้องกดไกให้เต็มถึงจะกดไกได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวปลดสไลด์นะครับ กดสไลด์ลงสองกดสองข้างลงพร้อมกันนะแล้วก็ปลดสไลด์ออกนะครับคันค้างสไลด์จะอยู่ฝั่งขวาของปืนนะฝั่งซ้ายของปืนนะครับ นี่คันค้างสไลด์ไก ไกค่อนข้างนิ่มนะครับใต้ลำกล้องจะมีรหัส serial ของปืนอยู่นะครับอันนี้ก็จะขึ้นต้นด้วย MK25 นะผลิตปี 2025 นี้นะครับ 769Z นี่คือรหัสรุ่นนะ เป็นกระบอกที่ 00 เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะขอเล็งก่อนช่างตาเห็นไหม 0098 แน่ 00098 ก็คือน่าจะผลิตกระบอกที่ 98 ในปี 2025 นะครับมี serial number มาให้ มันคือ Glock Taran 34 ถามหากันเยอะมากตัวนี้นะสินค้ามีจำนวนจำกัดนะลืมบอกมีไม่เยอะเหลือไม่เยอะละเอางี้ดีกว่าเมื่อสัก 2 เดือนที่แล้วของมาพักหนึ่งนะฮะแล้วก็เราทำรีวิวอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ไปแต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าสินค้าเราเหลือไม่เยอะนะครับราคาจับต้องได้ 3,900 บาทนะครับซื้อเก็บซื้อสะสมซื้อโชว์อย่างคุ้มเลยตัวนี้นะ แรงก็300บวกแน่นอนนะครับ วิธีการถอดเพื่อจะ ฉีดน้ำมันซิลิโคนเพื่อ maintenance เพื่อดูข้างในเพื่อปรับ hop up เหมือนที่ผมบอกครับกดซ้ายขวาลงพร้อมกันนะฮะ ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงแล้วปล่อยออก นะครับ เนี่ยเวลาเรากดตัว ซ้ายกับขวานี่ลงนะครับตัวล็อกสไลด์เนี่ยกระเดื่องตัวนี้นะมันจะลดตัวลงเห็นไหมนี่ เราต้องกดลงพร้อมกันแบบนี้นะครับ เรากดลงพร้อมกันแบบนี้ปึ๊บแล้วเราก็ดึงสไลด์ถอยหลังนิดนึงเพื่อให้มันปลดกรออกแล้วก็ปล่อยมันออกมันก็จะดีดกลับชุดด้านไกนี่ชุดด้านไกเป็นตะขอสามเหลี่ยมแบบทรงคล้ายๆกับ VFC ผลิตนะฮะก็ทำให้ลูกบอลตัวนี้มันกลิ้งสไลด์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีตัวลดนก ตัวนกสับตัว reset นกนะครับแล้วก็ตัว reset ชุดด้านไก นะครับแบบนี้นะงานภายในก็ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ Double Bell สมัยนี้ เครื่อง CNC เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเขาทำมาดี ภายในลูกสูบเพิ่งเห็นแวบๆนี่ นะครับภายในลูกสูบเป็นวาล์วอลูมิเนียมด้วยนะนี่นะครับ นี่ให้ดูนี้ นี่มีแกน นี่ แกนอลูมิเนียมนะครับนี่แกนอลูมิเนียมแล้วมีชุด O-ring อยู่ตัวหนึ่ง O-ring ตัวนี้เป็น O-ring ตัวใหญ่นะครับถ้าเพื่อนๆเอาโซเน็ก โซเน็ก WD40 มาฉีดยางพวกนี้จะบวมจะเสียนะครับไม่แนะนำนะครับสิ่งที่ฉีดได้แนะนำเป็นเพียงซิลิโคนหล่อลื่นแบบนี้เท่านั้นนะครับพอถอดสไลด์ออกมาเพื่อเช็คเพื่อ maintenance นะครับเพื่อดูข้างในเราจะเห็นกับตัวปรับ hop up ครับนี่ ตัวปรับ hop up เป็นเฟืองปรับหมุนอลูมิเนียมแล้วนะครับถ้าดันมาด้านหลังแบบนี้นะลูกมันจะเหินถ้ายิงแล้วมันเหินมากไปก็ดันมาข้างหน้าครับเหินนี่คือความหมายคือเรายิงเราจะเห็นด้วยตาเลยว่ายิงไปแล้วลูกมันฟึบ spin ขึ้นอย่างนี้นะถ้าเกิดมัน spin ขึ้นมากเกินไปแล้วก็คลายมาด้านหน้าครับ คลายมาด้านหน้าถ้าเกิดคลายมาด้านหน้าแล้วเราไปยิงแล้วมันมุดลง hop มันกดลงหรือว่ามุดลงอย่างเงี้ยก็ พุ่งลงอ่ะก็ดันมาด้านหลังครับ ประมาณนี้ อันนี้ hop up นะฮะ ปรับเลื่อนได้ เยอะเลยนะ อีกสาเหตุหนึ่งที่บางทีเราไม่ได้กด hop เนาะ เราไม่ได้กด hop เราคว่ำปากกระบอกปืนลงแล้วลูกมันไหลออกเนี่ยให้ดันมาด้านหลังครับเพื่อให้เรือน hop มันกดตัวลงนะครับ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงกลางก่อนประมาณนี้นะครับก็อัปเกรดมาเวอร์ชัน2025 ก็ได้ตัวปรับที่เป็นอลูมิเนียมมาแล้วนะครับงานค่อนข้างดีเลยนะฮะ ชุดนี้ก็ฉีดซิลิโคนได้ครับหล่อลื่นได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับนี่ ตัวสะพานไกเนี่ยฉีดได้หมดนะทุกส่วนของตัวปืนอันนี้คือภายในนะครับ แล้วก็ประกอบกับ ก็สไลด์เข้ามาแบบนี้ครับแล้วกด ชุดด้านหลังลงให้หมดนะฮะกดวาล์วกดวาล์วกดวาล์วกดทุกอย่างลงให้มันเรียบแล้วก็สไลด์กลับเข้ามา เรียบร้อยนะครับแล้วก็ภายนอก สามารถฉีดได้ ตรงขอบสไลด์ของรางพวกนี้นะครับ นี่ขอบสไลด์ของรางที่มันมีการขยับ หรือจะเป็นตัวปืน นี้ฉีดได้หมดนะครับฉีดได้หมดปาดปาดปาดป้องกันสนิมไล่ความชื้นทำให้ปืนดูเงางามตลอดเป็นชั้นฟิล์มบางๆเคลือบปืนนะครับทำให้ปืน ดูไม่เก่านะฮะแล้วก็ตรงแมกกาซีนฉีดตัวนี้ครับ ฉีดตัวสปริง ฉีดตรงวาล์วจ่ายนะครับกดวาล์วจ่ายให้จมแล้วแทงหลอดเข้าไปแล้วฉีดตรงนี้นะครับ ปากแม็ก แล้วก็ฉีดตรงวาล์วเติมนะครับรุ่นนี้ นะครับก็สามารถกดตรงนี้นะ กดแล้วก็สไลด์ออกแบบนี้เพื่อเติมแก๊สนะครับหรือจะสไลด์ออกหมดเลยก็ได้นะครับนี่เป็นตัวอลูมิเนียมหนาๆทั้งแท่งเลยนะ เฉพาะตัวนี้น่าจะขีดกว่าแล้วมั้งเนี่ย 0 จุดเท่าไหร่6 กว่าเกือบขีดนะตัวนี้นะอลูมิเนียมทั้งแท่งเลยนะครับอันนี้เป็นวาล์วเติม นี่นะครับวิธีการเติมแก๊สฉีดซิลิโคนก่อนเนาะหล่อลื่นนะครับแล้วก็วิธีการเติมแก๊สก็ นี่เอาแก๊สมาเติมตรงๆแบบนี้เลย นะวิธีการเติมแบบนี้นะถูกต้องนะ ถ้าเติมแบบนี้คือผิดนะ นี่คือผิดนะ ดูนะ แก๊สแทบไม่เข้าเลยนะครับถ้าเติมแบบนี้ จึ๊ดเดียวนะปื๊ด ดูนะครับแก๊ส เข้าโคตรเยอะนะอันนี้ผม recheck แม็กให้ด้วยนะแม็กโอเคแก๊สเข้าปกติ ถ้าเราได้ยินเสียงแก๊สออกนะครับเพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรเลยอันดับแรกถ้ามีประแจหกเหลี่ยมนะ นี่ขันอาตรงนี้ก่อน นี่ย้ำวาล์วตรงนี้ก่อนมันจะมี O-ring อยู่ตรงนี้บางทีเราเติมแก๊สเราได้ยินเสียงมันรั่วออกเอ๊ะรั่วอะไรวะ อันดับแรกมันไม่ได้รั่วตรงวาล์วเติมนะครับมันอาจจะรั่วตรง O-ring ชุดนี้ตัวนี้สี่เหลี่ยมนี้ถ้าเราขัน O-ring ตัวนี้แน่นเข้าปุ๊บ O-ring ตัวไอ้น็อตตัวนี้จะเข้าไปดึง O-ring ให้มันรัดแน่นขึ้นนะทำให้แก๊สไม่รั่วเบื้องต้นถ้าเกิดเจออาการว่าเติมแล้วรั่วนะให้สามารถ อัดวาล์ว service ตัวนี้ก่อนนะครับวิธีการเติมกดลงตรงๆแบบนี้ครับ กดแช่ไว้เลยก็ได้นะครับประมาณ 10-15 วิหรือจะกดแบบนี้ก็ได้นะ1 2 3 4 5ปล่อย1 2 3 4 5อย่างเงี้ยทำอย่างนี้สัก6ครั้ง7ครั้งนะครับเพราะมันเป็นแม็กใหญ่ จริงๆว่าตอนที่เราเล่นเนี่ย ปืนมันจะสอนเรานะครับว่าเติมแค่ไหนเต็มแต่โดยทั่วไปถ้าเกิดเราเติมแรงดันจากในแก๊สถ่ายเข้าไปในแมกกาซีนจนเต็มแล้วมันก็จะไม่เข้าแล้วถือว่าเต็มนะครับ เสร็จละนะครับแล้วก็ กดตัวนี้แล้วก็สไลด์เข้ามาอย่างนี้ เรียบร้อยนะครับ อ่ะมา ต่อมา ใส่ลูกนะครับใส่ลูกปืน ลูกปืนก็ นี่ซองอย่างนี้ speed loader เป็นนี้นะครับเปิดฝา speed loader ออก เทลูกลงตรงนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ปิดฝา แล้วก็นำลูกปืนมาโหลด ปิดฝา นำลูกปืนมาโหลดลงรูนี้นะครับแต่โดยทั่วไปเราโหลดนี้ก็ได้ นี้ก็ได้เห็นไหม แต่ถ้ากดมากๆปากอาจแตกผมจะแนะนำว่าใส่ตรงนี้ นี่ก็ได้นะครับแต่บางทีมันอาจจะช้าใช่ไหม มันจะช้า ไม่เสร็จสักทีอะใส่อย่างเงี้ยบางทีก็นี่ฮะ speed loader ฮะปากประกบต่ออย่างเงี้ย ประมาณนี้เสร็จแล้วเห็นไหม ก็มีแก๊สแล้วมีลูกแล้วเรามาดูน้ำหนักปืนเปล่าๆครับ 5498ถ้าบวกแม็กเข้าไป881เลขสวย881ประมาณ8ขีดกว่าๆนะครับตัวปืน เฟรมล่างทั้งชุดนะครับเป็นอลูมิเนียมชุดยิงข้างในเห็นแล้วนะเมื่อกี้เนาะเป็นชุดอลูมิเนียมนะครับ แต่เฟรมล่างเนี่ยเหมือนกับปืนจริงเป็นเฟรมอลูมิเนียมเป็นเฟรมพลาสติกนะครับตัวสไลด์ตัวท่ออุปกรณ์ข้างบนเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับเหมือนกับปืนจริงเป๊ะๆเลยตัวนี้นะ น้ำหนักก็ประมาณ8ขีดกว่าๆน้ำหนักปืนเปล่าๆก็5ขีดกว่านะครับประมาณนี้ใส่แล้วดูหล่อนะ อ่ะปืนราคา 3,900 จัดชุดพร้อมเล่นมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆจะได้ตามนี้นะ นี่กล่องนี่ 3,900 คือได้แค่นี้นะ ได้แค่นี้นะครับนี่ทั้งหมดตรงนี้นะ ทั้งหมดตรงนี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆเอาแก๊สด้วยนะแก๊ส1กระป๋อง250 บาทลูก1ถุงนี่นะครับลูกถุงใหม่นะ250 บาทซิลิโคน1กระป๋อง250 บาทและ speed loader ชุดนี้150 บาทชุดนี้มันจะตกอยู่ที่900 บาทและมีค่าส่ง 1,000 1,000 อ่ะ100 บาทจะเป็น 1,000 แต่ซื้อพร้อมปืนผมจะคิดให้อย่างนี้นะครับแก๊ส250ลูก200ซิลิโคน150 speed loader เอา100เดียวแล้วก็ค่าส่งจะเป็น100 บาทเหมือนเดิมก็จะเท่ากับ800 บาท เพื่อนเอา800บวกกับ 4,300 บาท เดี๋ยวบวกกับ 3,900 จะตก 4,300 บาทนะครับ ก็คือปืนถ้าซื้อแต่ปืน 3,900 บวกค่าส่ง100จะเป็น 4,000 นะครับแต่ถ้าเกิดเอาชุดพร้อมเล่นรวมส่งแก๊สลูกซิลิโคน speed loader จะตก 4,300 บาทได้กล่องพลาสติกแบบนี้ด้วยนะครับโอเคไปทดสอบความแรงครับช่างเต๋า ใส่แม็กเข้ามา ขึ้นสไลด์แบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะดึงข้างหลังก็ได้ อย่างนี้นะครับมาดูความแรงปืนครับ น่าจะมี300บวกแน่นอนตัวนี้นะ348 346นะครับ327 339ง่ายๆว่า330บวก โอเคครับมันอยากยิงต่อทำไงครับมี speed loader แล้วมันอยากยิงต่อครับยิงสนุกครับอยากยิงต่อโหลดต่อครับ แม็กหนึ่ง magazine จะยิงได้เฉลี่ยประมาณเติมแก๊สครั้งหนึ่งยิงได้ประมาณ2แม็กนะครับ นี่นะครับ2แม็กกว่าๆแต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะเล่นแม็กที่3แนะนำให้เติมแก๊สเข้าไปด้วยนะครับแนะนำให้เติมแก๊สเข้าไปด้วยนะ เวลาแก๊สจะหมดจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยคือยิงแก๊สหมด ลูกอาจจะเหลือ อ้าวลูกหมดเหมือนกัน3แม็กหมดนะครับ แต่ เบานะเอาเป็นว่า ยิงไปสัก2แม็กพอเข้าแม็กที่3เติมแก๊สเติมลูกต่อนะครับยิงลูกหมดก็เป็นอย่างนี้ครับเบาเติมแก๊สก็จะอ่อนละไม่มีละนะไม่มีแก๊สละ โอเคฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆที่ กำลังมองหาปืน Taran Tactical John Wick ไว้ใช้สักกระบอกหนึ่ง นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่ติดตามชมกันจนจบครับ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่สนใจแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นเพื่อนๆสามารถแอด Facebook แอด Line นะครับหรือจะแอดเพจเนี่ยเพจนี้พิมพ์นี้นะฮะพิมพ์นี้ เพจพิมพ์นี้เลยหจก.M4 BB กันลำปางชื่อเดียวกับชื่อเลขบัญชีของที่ร้านนะครับบัญชีของที่ร้านก็จะมีกสิกรกรุงศรีแล้วก็ไทยพาณิชย์นะครับให้โอนบัญชีนี้เท่านั้นนะครับไม่มี โอนบัญชีบุคคลไม่มีนะครับเพราะว่า ปืนทุกกระบอกเข้าบัญชีบริษัทหมดนะครับแต่ถ้าเป็นงานซ่อมหรืออะไรพวกนี้อาจจะมีบัญชีบุคคลหรือจะเป็น QR code ร้านแบบนี้ นะครับ ชื่อนี้นะครับชื่อร้านนะฮะหรือชื่อบุคคลนี้นะจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่คือบัญชีของที่ร้านแน่นอนนะเราไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับถ้าเพื่อนๆแอด Line ID @m4bbgunshop นี่ของเราตัวแท้แน่นอนนะครับขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ